ไปยังตะเพียน เพียนหน่อยจ้ะ ปั้นให้ปูนะ มา มาเด้อครับผมกินข้าวมื้อนี้ก็ทอดปลามากินนะครับผม ก็ ให้ปูจักหน่อยครับผม มันๆเด้อปูเด้อ เอาไปเลยล่ะ ไปพี่ละเนาะ มาอยู่ทางกุทางไกลกะ ให้ปู ขอปูขอยาขอเจ้าที่เจ้าทาง โอ้ยสุขๆมันๆเด้อปูเด้อลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ บ่ได้ไปหยังดอกปลาก็ได้ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละเอาไป จักหน่อยเอา มันๆมันๆเด้อครับผมกินข้าวนำกันครับผม โอ้ย บ่บ่เป็นหยังดอก สิเป็นหยังเนาะ ว้า มาครับผม แซ่บๆนำกัน กินข้าว อืม บ่มีแก้ว อืมอืมอืม อืมอืม เอาแล้วครับผมเอาแล้ว หอดแล้วหอด เอาแล้วเนาะ ปลาตะเพียนหน่อยเออ เบิ่งทรงอ่ะ นี่เหลือ กินค่อยๆแบบนั้น อันอีกแล้วครับผมขึ้นมาอีกตัวนึงแล้วนะครับผม นี่แหละครับผลคนคนยกอ่ะเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อคนยกอ่ะโอ้โหอย่างที่ครับผมปลาตะเพียน เก็บเก็บเก็บ
โคตรเท่
เก็บเลยเก็บเลย อู้อ้วนเถอะวะ โอ้นะ อ้วนปุ๊กเลย สวยๆครับ อ่ะเก็บ ยังเกาะได้แต่เก็บได้ตรงนี้
ได้ที่เกียรติ
เก็บไปยังปลาขาวปลาตะเอปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
<laughs> โอ้ วัดแห้งหมดเจ วัดแห้งหมดเจ อีกแล้วครับผมปลานิน ปลานินแว่น เก็บครับผม
ปลาตะเพียนน่ะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
โอ้
มันไม่เข้า
ได้จะเก็บอีกแล้ว
มันบ่เข้าปากมันเกาะโตมันเนี่ย
ฮะ มันโตมันมาศูนย์สิ
เออคุณนะตัวตัวงามอยู่เด้เนี่ยเบิ่งเจ็ดเบิ่งเจ็ด
นี่
คุณนะ เนี่ย
เออเห็นแล้ว โอ้ มือดำๆนะ
ขอให้ทีมงานจงโชคดี
เรียบร้อย ของกันอีก
เก็บไปนะเก็บไปนะเก็บไปนะ
ฮะ ของ เรียบร้อย
เฮ้ยเราเจออีกแล้วครับพี่น้อง
อ๋อ ไม่เป็นตัน เป็นดวงไง
เออ
นะครับผมปานินไซแว่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ปลานิดหน่อยเนาะครับพี่น้อง
โอ้นะ เก็บครับเก็บ
ลูกป่าพันป่า
ลูกพัด
งามครับ
ไหนล่ะครับโบโบ
โบบ่โบบ่
โบแม่เอาโบนี่ก็ได้ง่ายไม้นะครับ
โอ้โห โห เฮ้ย ปลานินเด้
อืม
โอ้ลุงวันหัวปลาคอ
อืม
โอ้ยไม่ใหญ่ดอกสัน
นี่ไง
เอาติด โอ้ยสวย
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้
อืม
สวยเลยครับผม โอ้โห ยอด ยอดเลย โอ้นะ เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหค้างแดงเลยครับผมตัวนี้โอ้โห โบครับโบ
น้ำเริ่ม น้ำเริ่มเริ่มนิ่งแล้ว
ฮะ
น้ำเริ่มเริ่มเริ่มนิ่งแล้วปลาเริ่มกินแย่
แม่นวะ นิ่งเลยเนาะ
เดี๋ยว
ไม่ใหญ่ดอกมีอยู่ป่านี้นะ เนาะ
เออ
มีปัดยังอยู่
ใจออกแล้วครับผมคิดว่าจะมาย้ายหมายแล้ว <laughs> นิ่งซะเหลือเกินหมายไหม ฮะ ยังมีใส่ สวยๆขึ้นมาให้เห็นแต้มก็ยังพอมีกำลังใจอยู่ต่อเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาอีกแล้ววัด โอ้แม่นติ เอาอีแม่นแม่นแม่นโอ้โหเอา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 เลยมืดมืด มืด เฮ้ย โอ้ดึงแฮงอยู่ดิ
ดูว่าบอก หนักเติบแล้วเนาะรถแลนอยู่ยั่วยั่วยั่วไป
ฮะ
รถมันแลนอยู่ยั่วยั่วยั่วได้แสดงว่าหนักเติบอยู่ ตื่นสั่นดุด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 ได้นะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ฮึฮึเอาให้แน่เอาให้แน่ เอาเลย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  เรียบร้อยวิ่งวิ่ง
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
โอ
โอ้
้
เอานี่ออกแม่นิ้วออกแม่
เอาเลยยกมายกมา เดี๋ยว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 นะ
ตะเพียนครับพี่น้องสองโตแล้วครับสายขาวครับ
โอ้โห
สอง
เมาสองเลยครับผมโอ้โหโคตรมันอ่ะ ใส่สวยๆเลยครับ โคตรหมานเลยครับผม โอ้โห ติดสอง
ฝูงเขาครับฝูงตะเพียนเขา บอตีมาตีไปแล้ว
เออวางไว้เอาปลาไปวางเอาปลาไปเก็บเอาเบ็ดมา ซับ อยู่บ่
เอาปักเบาแล้วครับ
อยู่บ่
เบาครับดอกนี้ไม่เบาครับ
ฮะ โอ้
ใส่แม่
เหลี่ยมมากมาก
อย่างนี้
ปลาเพียน ใส่งามๆ แต่ ดูกล้องดิโอ้ว้าวใส่งามๆเลยครับผมเพียน ยอด บ่เหี่ยวดอกครับผมมื้อนี้มีแต้มแล้ว แต่บรรยากาศโอ้ยดี ผมใหม่ก็หลายอยู่ เสียอย่างเดียวบ่มีลม เอาเอาเฮ็ดหยัง อีโยนใส่นะนะ โอ้ยอีแม่นโพด ติดแล้ว ติด ติดแล้วติดแล้ว นั่น ร้อย โอ้โหวิ่งวิ่ง ฟองน้ำละงางละงางไหม
ตะเพียนใส่งามว่ะ
ตะเพียนป่ะ
อืมใส่สวยสวย
อุ้ย
อืม
สวยอะ ตะเพียนเลยนิน ฮะ เอามาดีดีอู้ งามเลยว่ะ ใส่สวยเลยครับผม มาอีกแล้วครับผม นินเฮ้ยตะเพียน สวยๆเลยครับ โอ้
ครับผลงานสปิวครับใส่สวยครับผม
เรียบร้อย มันมันครับผม ดูนะ ใส่งามเลยครับดูนะ งาม ผิว เปลี่ยนไม้ครับผม เปลี่ยนไม้มองอยู่ไหมเนาะ นี่ครับผม ไม้นี่ก็งามงามครับผม ครับผม นี่เขาก็อีเก็บเบ็ดกลับแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมง สี่โมงเย็นแล้วนะครับผม ก็เป็นไม้ไหมนะครับผมย้ายมาจากไม้เมื่อเช้านะครับผมไม้เมื่อเช้านี่รู้สึกว่าเปิดไม้ใหม่ ป่าซีบกท่านได้รู้จากเงียเที่ยนะครับผมก็เลยได้ย้ายมาหาจุดใหม่ ตกง่ายมาพุ่นกับประมาณจะบ่ายสองแล้วนะครับผมประมาณนี้จักเบิดหนึ่ง ได้ปลาเพิ่มมาจาก ห้าหกตัวนี่นะครับผมเป็นปลาตะเพียนแล้วก็เป็นปลานิลเนาะ ก็เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาให้เบิ่งเลยครับผม
นะ นอกจาก
มาเมื่อเอาเอาถุงปลาขึ้นมาก่อน เออเออเก็บขึ้นมาเลยเอาเบ็ดวางไว้ก่อน เออเอาถือเปิดมา เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งปลาน้ำกันครับผมมื้อนี้ มื้อนี้ก็บ่หมานปานใดดอกครับผมปลาก็ มาเฮ้เอามาวางพี่ วางลงนี่ เอาก้อนหินออกก่อนก็ได้
ตกยังตกยัง
ค่อยๆวางค่อยๆวางเออเอาเอาก้อนหินออก
เอาออก
ก้อนหินเออจกออก จกออกอืม
ต้องตกไปด้วยเนี่ย
แม่น <laughs> จกแล้วย่นลงมาเออ ทวงไว้อย่ามันจมเนาะ ส่วนมากเป็นปลาตะเพียนหลายนะครับผม ตะเพียนมาก็
จับไม่ผมเนี่ย
รอบที่สองแล้วนะครับผมนี่ แต่ใส่ก็ยังบ่บ่บ่เห็นท่านได้เห็นใหญ่อยู่นะครับผม ว่านาน่ามาตกอยู่คลองใหม่นะครับผมคลองใหม่คลองนี่เนาะนาน่าก็ได้ปลาไปตัวใหญ่ๆหรือว่าใส่โบโบกันอยู่นะครับผม แต่ว่าเราไปบ่ถือหม่องถือไม้มันดอกครับผมเพราะว่ามันเป็นคลองยาวเนาะ เราบ่รู้ว่านาน่าไปตกลงบ่องจุดใดแน่เนาะเราก็หม่องใดที่เราคิดว่ามันลงได้เราก็ลงไปเนาะ มันก็ได้มาตามที่เห็นนี่แหละครับผมใส่น้อยใส่ใหญ่ปะปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ปลาตะเพียนปลาเพียนเนาะ อ่ะพอได้กินพอได้อยากได้กินนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องซีเรียสดอกออกมาตกปลาแล้วก็ นี่แหละครับผมได้แน่บ่ได้แน่บ่ได้ซีเรียสดอกครับผม ถือว่ามาออกหมายเอาบรรยากาศนำกันนะครับผม ครับผม บ่ได้มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอีสานอินดี้ Channel ให้นำนะครับผมก็ เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้ วุฒินำนะครับผมให้มีกำลังใจให้วุฒิคลิปต่อไปพร้อมนะครับผมอ่ะอำลาพาจากนะครับผม เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผมคลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังก็จั่งว่าพ้อกันใหม่นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ